สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะคะด้วย Adobe Premiere Pro สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ถ้าพูดกันง่ายๆเลยนะคะ หน้าต่างปกติเวลาเราเปิดมา มันก็จะมีแบบว่าด้านขวาสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เราสามารถใส่ไปได้ในวิดีโอ เช่นการปรับปรุงเสียงต่างๆ การใช้พวก วิดีโอเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีปรับสีต่างๆ หรือว่าการทำให้ภาพชัดหรือเบลอขึ้น ก็ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ Premiere ในการตัดต่อวิดีโอ เป็นส่วนมากส่วนการใช้พวก Effect ส่วนมากแล้วจะใช้ Adobe After Effects นะคะ คราวนี้ถ้าพูดถึง Adobe Premiere Pro ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่มีความสมบูรณ์ในด้านการตัดต่อ แต่นอกจากตัวนี้แล้วก็ยังมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโออื่นๆอีกมากมายที่เป็นที่นิยมนะคะ อย่างเช่นถ้าบนมือถือก็มี Luma Fusion แล้วก็มีพวกวัน Filmora นะคะ Wondershare ส่วนถ้าพูดถึงก็ที่โปรใช้กันก็มี DaVinci Resolve อีกตัวหนึ่งด้วย ก็ขอแนะนำแต่วันนี้เนี่ยจะขอแนะนำตัวเดียวก่อนคือ Premiere คราวนี้เวลาที่เราเปิดไฟล์มาใช่ไหมคะ ไฟล์ new กด Project ตรงนี้ปุ๊บ ปกติเราก็จะสามารถสร้างนะคะ เราตั้งชื่อได้ Project Name อะไรก็ได้ อันนี้ก็เป็นขอใช้ว่า new ไปก่อน แล้ว create ขึ้นมาก็จะเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา โดยที่ในหน้าต่างใหม่อันนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า timeline นะคะ อยู่ตรงนี้ timeline อยู่ตรงนี้ timeline คืออะไร คือการจัดการเรื่องเวลาทั้งหมด เราจะสามารถตัดต่อวิดีโอนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาตรงนี้ละอ่ะตัดต่อวิดีโอต่างๆ เวลาเท่าไหร่ยังไงเนี่ย เอาเสียง เอาวิดีโอภาพเพิ่มอะไรต่างๆ มาใส่ตรงนี้ได้หมด ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่สำคัญก็คือส่วนของด้านซ้าย Effect Control ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราใส่ แต่จริงๆใน Effect Control ก็ยังมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ซ่อนอยู่อีกหลายหน้าต่างมากนะคะ แต่ Effect Control มันจะเป็นเหมือนค่า setting ของหน้า Effect สมมุติเราเลือก Effect สักอันหนึ่งในวิดีโอใส่เข้าไป ในที่นี้อาจจะใส่เป็นอ่ะสมมุติ Lens Blur Camera Blur แล้วกัน หยอดไปปุ๊บ วิธีการที่เกิดเราอยากใส่ตัวเอฟเฟกอะไรเราสามารถหยอดเข้าไปที่วิดีโอเลยก็ได้นะคะ ดึงแล้วก็หยอดมาด้านนี้ หรือนะคะสร้างเป็น adjustment layer ข้างบน ก็คือเป็นเหมือนกับ layer เปล่าๆค่ะ แล้วค่อยใส่เอฟเฟกจะได้ไม่กระทบกระเทือนต่อพวก อันนี้ก็สังเกตได้วิดีโอ ด้านขวาตัวนี้จะเลือนไปละ เบลอไป ส่วนหน้าต่างนี้นะคะ หน้าต่างนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่ไว้แสดงผลงานว่าโอเคแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เป็นเหมือน preview อะค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าจอเราเละเทะแล้วเราอยากจะทำการแก้ไขว่าโอเคแล้วอยากให้เน้นไปหน้าต่างเปิดแบบไหนบ้าง ในทุกโปรแกรมของ Adobe นะคะ ก็ไปที่ Windows นะคะ แล้วก็เลือก Workspace ตรงนี้ ถ้าอยากเน้นเรื่องเสียงก็กด Audio ก็จะเน้นเรื่องของเขาจะเปิดหน้าต่างหรือ Panel ที่เน้นเรื่องเสียงอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าโอเคละเราต้องการแบบปกติใช่ไหมคะ ก็เลือก All Panel ไปปกติ สำหรับโปรแกรมนี้ก็จะนำเสนอหน้าต่างที่ทั้งหมดที่จำเป็นขึ้นมา แล้วก็ให้แน่ใจว่าอยู่ที่ตรง edit นะคะ ถ้าเกิดเป็น import ปุ๊บ จะเป็นการนำเข้าวิดีโอขึ้นมาตรงนี้ import มันจะมี สาม ตัวเลือกให้เลือกข้างใต้เมนูนี้นะคะ import นี่คือเอาไฟล์เข้า ถ้า export คือเอาไฟล์ออก edit คือแก้ไขไฟล์ต่างๆ คราวนี้ต่อไป อ่ะตอนนี้ก็มี mixer มีอะไร ถ้าเกิดถามว่าจะเอาไฟล์เข้ามายังไง ถ้าเกิดปกติแล้วนะคะ ก็ไปที่ไฟล์ import ก็ได้ หรือใช้ Control I ก็ได้นะคะ Control I ตรงนี้นะ ถ้าใช้ พี ซี นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นใช้ Mac ก็ Command I กด import เข้ามา แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการ เช่นในที่นี้เดี๋ยวขออนุญาตหาไฟล์สักอันหนึ่งสมมติเป็นเอาไฟล์นี้เข้ามา กด Open After Effects สามารถใช้ทำงานร่วมกับไฟล์ได้หลากหลายมาก ไม่ว่าไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพไฟล์เสียงนะคะ เยอะแยะมากมายและหน้าต่างต่างๆ ก็สามารถจะแบบโยกย้ายมาได้อย่างนี้ด้วยนะคะ เหมือนกัน ไทม์ไลน์จะปรับตรงนี้บ้างก็ได้นะคะ คราวนี้อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงโปรเจกต์นะ ตอนนี้ยังเป็น Untitled อยู่ด้านหน้าต่างตรงนี้ ปกติแล้วมันก็คล้ายๆกับ Library ก็คือเป็นพวกไฟล์ที่เราเอามารอพักไว้ว่าเราจะใช้ใส่ไว้ก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปในตัวของ Timeline ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นแสดงผล วิธีการจะนำเข้าก็แค่ดึงจาก Library เข้าไปใส่ ตรงนี้เอง แค่นี้เอง ง่ายมากนะคะ ก็อีกส่วนหนึ่งโปรแกรมนี้ก็สามารถตัดต่อบางส่วนของวิดีโอทิ้งได้ใช่ไหมคะ ก็ง่ายๆเลยกด C ที่คีย์บอร์ดหรือนะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้สามารถใช้ได้ เดี๋ยวจะแนะนำตัวต่อๆไปนะคะ แล้วก็มีพวกการทำมาสการวาดพวก shape object ต่างๆ อันนี้ง่ายๆ เอาตัวนี้ก่อนละกันใช้ Lasso Tool ง่ายสุด ก็สามารถตัดได้ในเวลาที่เราต้องการนะคะ ได้หมดเนี่ยก็แค่ตัดลงไปแค่นั้นเอง อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้รู้จักนะคะ ก็คือปกติแล้วถ้าเป็นไฟล์วิดีโอที่มีเสียงคู่กันมาอย่างนี้ เขาจะต้องไปด้วยกันตลอดใช่ไหมเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่มันก็มีเหมือนกันบางทีเราอยากจะตัดเฉพาะวิดีโอหรือเสียงแก้ไขใช่ไหมคะ ให้คลิกขวานะคะ แล้วก็หาคำสั่งนะคะ ให้เขา unlink กันตรงนี้ เสียงกับวิดีโอก็จะแยกกันอยู่ได้ คราวนี้เลื่อนได้ละ นี่คือส่วนหนึ่ง ต่อไปอ่ะสมมติว่าอันนี้การทำ transition ง่ายๆ คือการเปลี่ยนฉากง่ายๆ สมมุติว่าอันนี้จะเป็น title นะคะ นี่เป็น title คราวนี้เดี๋ยวไปดู effect control กันนิดนึง ไม่เอาเบลอดีกว่าพอสังเกตว่าตอนนี้มีเบลออยู่ใช่ไหมคะวิดีโออันนี้ ถ้าเรากดเลือกวิดีโอแล้วไปที่ effect control อันนี้คือเข้าไปในวิดีโอนะ อ่า effect control นะคะ เขาก็จะมีตั้งแต่พวกรายละเอียดว่าโอเค แล้วเราอยากจะเคลื่อนวิดีโอทางซ้ายทางขวาทำการหมุนปรับเรื่องของความโปร่งใสก็มีเหมือนกัน แต่คราวนี้เอฟเฟกที่ใช้อยู่ตอนนี้คือ ตัวนี้ Camera Blur แต่ถ้าไม่ชอบกด delete เลยค่ะ จบ สังเกตวิดีโอปกติละอ่ะ ต่อไปถ้าเกิดสังเกตดูว่าเรากด space bar ที่คีย์บอร์ดนะคะ เขาก็จะเล่นคลิปไป เล่นคลิปให้เราอย่างนี้ สังเกตที่รอยต่อวิดีโอจะเป็นการตัดแบบปั๊บๆเลยใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดต้องการแบบว่าให้ smooth นิดนึง เปลี่ยนฉากมาเป็นแบบว่าค่อยๆดำแล้วก็สว่างมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าเอฟเฟกตัวหนึ่งนะ ดูที่ด้านข้างนะคะ effect effect นี่นะคะเอฟเฟกตัวนี้นะ ข้างล่างนี่จริงๆ ลองเล่นดูได้หมดเลยนะคะเอฟเฟกเราก็ลองมาดูที่หาตัวที่เรียกว่า video transition จริงๆ กด search ก็ได้นะคะ search ปุ๊บขึ้นมาเลย search ตรงเนี้ยวิดีโออย่างนี้ใช่ไหมคะ transition เขาก็จะหาคำสั่งตัวนี้ขึ้นมา คราวนี้มันก็มีลักษณะหลายอย่างมาก เช่น จะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆค่อยๆจากวิดีโอธรรมดาเปลี่ยนเป็นสีดำอันนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนค่อยๆเอาวิดีโอสองอันมาซ้อนกันเป็น cross dissolve หรือจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับว่าเป็นฟิล์มปกติแล้วค่อยขาวแล้วขึ้นขึ้นวิดีโอใหม่อ่าในที่นี้จะลอง dip black นะคะ dip to black ง่ายๆก็คือโยนเข้าไประหว่างตัวคลิปวิดีโอสองอัน อ่าลองดูสังเกตอ่ะมันจะเป็นดำนิดนึงเวลาเปลี่ยนฉากใช่ไหมคะ กด space bar เห็นไหมเปลี่ยนแล้ว นี่ก็เป็นตัว transition ที่นิยมอันนึง แล้วก็พวกคลิปวิดีโอถ้าอยาก delete ก็กด delete ได้เลยค่ะของช่วงที่ตัดแล้วก็สังเกตมันจะมีช่วงที่เป็นช่องว่างอยู่ ถ้าไม่อยากให้เกิดช่องว่างให้คลิกขวานะคะ แล้วกด ripple delete ก็จะลบพื้นที่ตรงที่ว่างหายไป อย่างนี้ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะเอ่ออีกส่วนหนึ่งโอเค มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ บางทีเนี่ยเราอัดเสียงมาอาจจะเสียงไม่ค่อยดีนัก เขาก็จะมีคำสั่ง audio effect ตัวหนึ่งนะคะใน effect จะช่วยในการลดพวกเสียงอู้อี้ลง แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นัก แต่ว่า แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ก็แนะนำว่าใช้เถอะ ก็คือว่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโอเค เนื่องจากตอนนี้ยังอยู่ในวิดีโอ transition อ่ะ audio effect ใช่ไหมคะ จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าจะลดเสียงเสียงอู้อี้ต่างๆ แต่อย่างที่บอกไปก็คือเป็นไปได้อัดเสียงที่มีคุณภาพดีกว่าค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเรื่องของอะไรล่ะ คุณภาพเสียง มันจะมีคำสั่ง denoise ค่ะ ไปที่ noise ไปที่ effect audio effect นะคะ แล้วก็ไปที่ denoise ตัวนี้ ง่ายๆเหมือนเดิม ทุกอย่างลากใส่ลากใส่ค่ะ เอา denoise ลากใส่ในเสียงที่ด้านล่าง ก็สามารถปรับเรื่องของเสียงต่างๆ ได้ว่าต้องการปรับเลเวลหรือปรับอะไรให้มันมีลักษณะยังไง ก็ต้องลองฟังดูแต่อย่างที่บอกไปตัวนี้ถ้าเกิดใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเสียงอาจจะเบาลง เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูว่าเออลักษณะฟอร์มของเสียงเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดเสียงเบาเกินไปก็ต้องเพิ่มเสียง แต่ว่าถ้าเพิ่มเสียงมากเกินไปก็จะลำโพงแตกค่ะ เพิ่มเสียงยังไงก็ไปที่เลเวลนี่ค่ะ เพิ่มเสียงได้ volume ตัวนี้ นี่คือถ้าลบก็คือเป็นเบาลง แต่ถ้าขึ้นก็คือดังขึ้น อันนี้ก็ต้องอย่าให้ไปแบบนะเสียงดังเกินไป ก็คร่าวๆของ Premiere ก็ประมาณนี้แหละค่ะใช้ง่าย ขอบคุณค่ะ